ในเช้าวันนี้นะครับนะวันนี้ก็ตื่นเช้านิดนึงนะครับมาอัปเดตโอ้โหก็เหมือนจะมีการเบรกขึ้นนะแล้วก็โอ้โหทดสอบแนวต้านอีกทีนะครับนะเป็นทิ้งไส้ก็คือยังไม่ผ่านแนวต้านนะครับที่ สองหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ นะครับนะตรงนี้นะตรงนี้คือ fake out นะครับนะตรงนี้ก็ขึ้นไม่ผ่านนะเออก็คือเหมือนกำลัง sideway อยู่ในกรอบนะครับนะก็ไม่ได้ไปไหนนะครับเนี่ย sideway ในกรอบนะเออ อ่า BTC จะเห็นว่าเนี่ย sideway นะครับนะแต่เป็นลักษณะในการ sideway ค่อยๆยกตัวในฐานนี้นะครับนะเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้านะครับนะก็รอเบรกหรือรอขึ้นนะแต่มองอย่างนี้ อืม ถ้าดูใน time frame สี่ เอช เนี่ย อาร์ เอส ไอ มันปรับตัวลงเรื่อยๆนะครับนะ ไม่ได้ปรับตัวลงก็คือ อาร์ เอส ไอ sideway ออกข้างอ่า sideway ออกข้างไป แมค ดี ก็ volume ไม่มีนะก็คือการ sideway นั่นแหละครับอ่าส่วนหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันเริ่ม มีการยกตัวขึ้นแล้วนะอ่า แมค ดี อยู่เหนือเส้น signal line นะครับนะ อืมตอนนี้มันเหมือนวิ่งเป็นเส้นตรงนะทุกคนเพื่อรอ sideway รอข่าวมากระตุ้นนะในการว่าจะเบรกหรือว่าจะร่วงลงไปนะครับนะหรือว่าจะย่อนะอ่าตอนนี้ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันปรับตัวแล้วมันก็สามารถที่จะ บูริ bull run ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งได้นะมันก็สามารถขึ้นไปได้นะถึงแม้ว่า อาร์ เอส ไอ จะอยู่เส้น over อ่าแต่ตอนนี้ลักษณะ sideway ออกข้างเพื่อให้ อาร์ เอส ไอ มันกดต่ำลงนะ แมค ดี ก็เริ่มจะโค้งแล้วนะก็อาจจะสามารถขึ้นไปอีกได้นะเพราะว่าอยู่เป็น flag นะ อ่าในส่วนนี้ก็คือเหมือนตลาดยังไม่ยอมลงนะครับนะเออ แต่ก็น่าจะใกล้ละในส่วน week ส่วน week ก็ออกข้างชัดเจนนะ อ่า ถ้าวันจันทร์ปิดอย่างนี้นะแนวโน้มที่จะไปต่อ อืมแนวโน้มอยากไปทดสอบเส้น เอ็ม เอ สองร้อยก็ อี เอ็ม เอ สองร้อย เอ ห้าสิบเนี่ย ก็มีแนวโน้มเป็นไปได้นะครับนะเออในส่วนของ week ก็ต้องดูดีๆนะฮะว่าจะไปกันได้ไหมอ่าเพราะว่าตอนนี้เหมือน เนี่ยในส่วน week อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้าเริ่มเหมือนจะโค้งขึ้นแล้วนะ เริ่มจะตัดโค้งขึ้นละอ่ามีโอกาสที่จะไปทดสอบเส้นเช่นกันนะครับเนาะอ่า ก็ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะส่วนในมันอ่ะโอ้โหมันนี่คือเราเห็นชัดเจนครับแท่งเบรกเลยนะเออแท่งเบรกชัดเจนนะครับในส่วนของมันนะอ่า ก็ถ้าย่อก็อาจจะมีย่อหน่อยๆสักครึ่งแท่ง อ่าสักครึ่งแท่งของในส่วนมันก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน นะ สองหมื่นเก้าร้อย อะไรอย่างนี้เนาะ อ่าถ้าสมมติการย่อของแนวมันนะนะอ่า แต่ส่วนตอนนี้ day ก็ยังเป็นอ่าตลาดเลือกทางเป็น doji นะครับนะอ่าก็คือตอนนี้ถือว่าอยู่ในกรอบนี้แล้วกัน สองหมื่นสามพันห้าร้อย กับ สองหมื่น สองหมื่นสองพันหกร้อย อ่าในกรอบนี้นะ สองหมื่นสามพันห้าร้อย กับ สองหมื่นสองพันหกร้อย นะครับนะก็ใคร สองหมื่นสามพัน คือแนวกึ่งกลาง ถ้ากลับมายืน สองหมื่นสามพัน ได้ก็อาจจะเล่นสั้นๆในกรอบ พุ่งขึ้นไป สองร้อย สามร้อย จุดอาจจะขายไปก่อนนะ ส่วนถ้ามันหลุด สองหมื่นสามพัน เราอาจจะ short ลงมาเนาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตลาดมันจะขึ้นหรือลงแต่ถ้าเรา follow แนวตรงกลางมีโอกาสที่จะดันราคาไปถึงราคาแนวต้านกับแนวรับได้เนาะมันก็อาจจะกึ่งกลางเล็กน้อยนะครับนะ อ่าหรือบางคนอาจจะเล่นที่ต้านรับเลยก็ได้ short ที่แนวต้าน สองหมื่นสามพันห้าร้อย เนี่ยเนาะพอกลับมาที่ สองหมื่นสามพัน แล้วก็ run trend เอส แอล ตามนี้ก็ได้ หรือมาเล่นที่แนวต้านที่ สองหมื่นหกร้อย เนาะ อ่าแต่ถ้าตอนเนี้ยมันหลุดมาที่ สองหมื่นหกร้อย มันค่อนข้างจะไหลลงเลยนะเพราะว่าถ้ามันปิดต่ำกว่าเส้นเนี่ย อ่า อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า แล้วก็ trend line trend line ของ channel ของแนว flag นะ มีโอกาสที่จะลงมา สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย แปดร้อย นี้อ่ะ ตอนนี้ก็ต้องระวังด้วยถ้าใครเล่น swing trade นะครับเนาะ SL ชิดๆนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับเนาะก็สำหรับเดือนหน้านะครับใครที่ใช้ Bybit นะครับจะมี VIP Signal นะครับเนาะก็สามารถเข้าสมัครลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์นะสมัครได้คนที่สมัครจะได้ฟรี สามสิบ US จาก Sniper Shot Crypto นะครับอ่าแล้วก็จะได้ Airdrop จาก Sniper Shot Crypto อีก ยี่สิบห้า US นะครับยังไงก็ฝากไปทำกันด้วยนะครับแล้วก็ได้เข้ากลุ่มได้รับข้อมูลข่าวสารด้วยก็ถือว่าเป็นประโยชน์แก่การลงทุนต่อเทรดเดอร์ต่อไปใช้ประกอบการเทรดได้นะครับเนาะอ่าก็เป็นผลดีนะครับเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับประมาณนี้เนาะ